เตะเหมือนเดิม อ้าว เอามาเตะ ดูเรื่องว่ามวยซ้าย ก้าวมา บิดหน่อย บิด บิดเอว เจ็บไหม ไม่เจ็บนะ
นิดหน่อยครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ
พอดี ดีแรงมากก็ได้
ดีแล้วนะ
ยืนดี
มาออน
เอามา บิดเอวหน่อย บิดเอวหน่อย
พร้อม พร้อม ไม่มาดูหลานเหรอ
ถีบก่อนก็ได้
เตะป๊อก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 
ถีบ บิดให้เป็นก่อน
แรงนะ เออ ให้มันเป็นนักมวยดีกว่า
ยกขึ้นเลย ปั๊บ นี่ ยกขึ้น
อาจจะรวยอ่ะ
ขายืน ยืนเต็มเลย ขานี่ยืนเต็มเลย ตอนนี้ถีบอ่ะ ถีบ ปั๊บ นี่ เต็ม ยืนตึงเลย ขาตึงเลย ถีบ ปั๊บ ไม่ต้องขึ้นไป ไม่ต้องขึ้นมา ยกขึ้นเลย ถีบ ปั๊บ ขาตึง ยกขึ้น
นี่มาดูมันเตะสิ
ขยับไปยืนดิ
เห็นยัง
ปั๊บ ถีบ
เตะป๊อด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 เลย
ขยับไว้ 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 ขายืนดิ โอ้ย ปั๊บ ถีบ ปั๊บ นี่ ปั๊บ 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 นี่นั่นแหละ จังหวะได้ ยืนดี คุมลูกมวยไว้ โอ้ย เดี๋ยวมา ถีบ ปั๊บ ขายืนตึง ส่งเอว ปั๊บ นี่ ถีบไป ปั๊บ โอ้ย ถีบ ขึ้นเร็วๆ ปั๊บ ขึ้นเร็ว ปั๊บ ถีบมันเข้ากระเด็น ถีบมันเข้ากระเด็น ยืนดิ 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 เดี๋ยวถีบเดี๋ยวแทงกัน ยืนดิ โอ้ย ถีบมา ถีบ ปั๊บ โอ้ย ตึง ยืนตึง ปั๊บ ส่งเอวมา เอาใหม่ เอา ปั๊บ เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวก่อน ยืนดีก่อน ขาตึงไว้ ขาตึงไว้ หลังตรงก่อน ยืนดี ดึงขึ้น ถีบ ไม่ต้องเกร็ง เอ้า ปึ๊บ อย่างนี้ เอา เอา ปึ๊บ เออ อย่างนั้นแหละ ยืนดี ขยับไว้ ถีบ ปั๊บ โอ้ย ปุ๊บ โอ้ย ถีบ ปั๊บ ออกเร็วๆ ปั๊บ โอ้ย ปั๊บ ปั๊บ ยืนดี ปั๊บ ส่งเอวมา อย่ามา โอ้ย ยับมาก่อน ปั๊บ ปั๊บ ยืนดี ยืนดี ตึง โอ้ย นี่เข่า เข่าแทงเข้ามา โอ้ย
ที่คอก่อนทีนี้
ไหนขาขวาเอ่ย
โทษนะครับ
ขาขวาเขายิง
ขายืนดี
ขาขวา
ดูหน่อยขายืนดี นี่ยืนผมดิ
เดี๋ยวหมุน
ยืนดี
เตะทีมา
ขายืนดีขา
แทงหนึ่ง
แทงขวาก่อนนะแทง
สอง
โอ้ย แทง
ดี
โอ้ยดีส่งเอวขาแทง
สาม สี่
โอ้ย แทง
ห้า
โอ้ย ยืนดี
ขยิบแล้วหมุนขยิบแล้วขยิบ
การมวยยืนดี โอ้ยก้าวมาแทง
นี่ทำไมมาเตะทำไมทำไมโอ้
โอ้ย ก้าวมาแทง
ห้าหก
โอ้ย ยืนดียืนดี
เจ็ด
โอ้ย
ไป
นี่หันหน้ากันเลย
แปด
โอ้ย ก้าวมาแทง
เก้า
โอ้ยทีนี้แทงแล้วจับคอผมนะแทงมาก่อน
10 ไม่เป็นไร
แล้วก็คีบเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งแทง
ครับก่อนไปเอาต้นมา
ให้ถูกก่อนยืนดี ขา ไปเท้าแทง
ซ้ายสวยๆก้าวไป
โอ้ย
มา
แทงส่งเอวมาโอ้ยซ้ายส่งเอวมาโอ้ยท้องแทงโอ้ย มือไม่เป็นไรแทง
ปล่อยซ้ายลง
โอ้ย
ก้าวออกได้แล้วก้าวไป
แทง โอ้ยส่งเอว
เริ่มมาก้าวหนึ่ง
โอ้ยมือ ส่งเอวแทงโอ้ยแทง
สอง
โอ้ย
สาม
แทง โอ้ย
ห้า
แทงขวาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแทงโอ้ย
สี่
นี่การมวย เดี๋ยวก่อนการมวยซ้อมด้วยกัน แทง
แปด
โอ้ยโอ้ย
เก้า
โอ้ย
10
ยืนดิยืนดิ ยืนดิ
กลางออกสอง สาม
เอามาทีนี้ ยืนดิ การมวยการมวย
สี่ เดิน
หายใจลึกก่อนเดินก่อนเดินให้หายเหนื่อยก่อน
เดินเดิน
หายใจ
แล้วลงหลังสาม
ยืนดิ
สี่
ยืนดิโอ้ย เยอะมาก
ห้า
ครับโอ้ยหนึ่งสอง ปั๊บโอ้ย ดีเยอะมากครับ
ขาซ้าย
เร็วเยอะ
7
ปั๊บดีปั๊บดี ดีแหละออกถูก
8
ออกถูก
9ลงหลังลงหลัง
สวย สวยอ่ะปั๊บดี ปั๊บดีโอ้ยปั๊บโอ้ย
2 7 7
ปั๊บดี
5 13เตะลงไหน
เตะลงหลังเตะลงหลังรู้แล้วว่าเหนื่อยรู้แล้วว่าเหนื่อย
เอาดีดี
ปั๊บดี ปั๊บดี
ห้า
โอ้ยขายืนดี
6 ลงหลังดีดี 17
โอ้ยหนึ่งสองปั๊บปั๊บดี
18
หนึ่งสองปั๊บปั๊บโอ้ย
9
ยับมาปั๊บดี
พื้น10 ที
ปั๊บดีออกน้ำหนักนี่เราออกให้ถูกนะ
พื้น10 ที
ยืนดี ยับมาปั๊บดี
แข็งแรงดี
โอ้ยปั๊บดีหนึ่งสองปั๊บปั๊บโอ้ยหนึ่งสองปั๊บปั๊บโอ้ยยืนดีขวาตรงปั๊บโอ้ยบิดไหล่หน่อย ขาหลังไม่ยก
ลงยัง
ปั๊บดี
ลงยัง
ปั๊บมา โอ้ยไม่ลอยนั่นแหละหลังจะแนขาปลายเท้าแตะพื้นไว้ กระทุบ โอ้ย โอ้ย ดีโอ้ยสี่มัดปั๊บปั๊บปั๊บสี่มัดตรง ตรงสี่มัดตรง1 2 3 4โอ้ย ยืนดิขยับไว้สี่มัด1 2 3 4มืออย่าตก เริ่มปั๊บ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 ยืนดิไม่รีบไม่รีบรถหลังมาบอกให้ถูก เริ่มปั๊บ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 มือไม่ตก มือไม่ตกปั๊บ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 สี่มัด ปั๊บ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 ขอให้ถูกตอนยืนดิขยับไว้ สี่มัดปั๊บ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  อย่ามา นี่หาถูกไว้ยืนดิ ยืนดิยังไม่จบเกม ปั๊บดีอย่ามาปั๊บดี one two hook ปั๊บปั๊บปั๊บดีมือบล็อกไว้ฮุกอ่ะ one two hook ปั๊บปั๊บปั๊บดีขาอย่าลอย ปั๊บปั๊บปั๊บ เดลี่ปั๊บปั๊บปั๊บ หอยถูก ปั๊บปั๊บปั๊บบล็อกไว้ตอนฮุกอ่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บดี ยืนอยู่แต่ไม่โดนเป้า ปั๊บปั๊บปั๊บ ถูกเป้า ดีอยู่ ปั๊บปั๊บปั๊บดีขยับไป ยับมาปั๊บดียับมาออกให้สุดปั๊บ ขากับหมัดยับออกเวลาก้าวไปพร้อมกันก้าวไปปั๊บขาหลังก้าวตามปั๊บ ยืนดิ ส่งเอวมา ดียับไปถึงนะยืนดิระยะอย่างนั้นแหละแต่ยับให้มันโดน คือระยะมันห่างถ้าเรายื่นธรรมดางั้นแค่นี้ใช่ป่ะแต่ถ้าเราก้าว ปั๊บ ขาหลังก้าวตามนี่อย่างนี้ถ้ายับก็คือก้าวมันถึงจะโดนยับมา ออกให้สุดมาปั๊บดียืนดิ ยับมาปั๊บดียับมาปั๊บโอ้ย one two ปั๊บปั๊บโอ้ย one two ปั๊บปั๊บขาไม่ลอย one two hook ปั๊บปั๊บปั๊บมือบล็อกไว้ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บดียืนดิเอาบังคับมันหลังโอ้ยยืนดิยืนดิเอาบังคับมันหน้า ขาไม่ลอย ปั๊บตรงปั๊บเอาบังคับตรง มันหลัง เอามันหน้าก่อนปั๊บปั๊บ ยืนดิ ยืนดิไหวไม่ไหว ไหวพร้อมยืนดิ เอาบังคับมันหน้ามันหลังตรงนะปั๊บปั๊บโอ้ย ปั๊บปั๊บดียืนดิ ปั๊บปั๊บดีมันหลังสวง ปั๊บปั๊บดี ปั๊บปั๊บดีขาอย่าลอยยับมายับ ยืนดิ ครับโอ้ยโอ้ยถีบซ้าย อย่าตกใจ ยกขึ้น แหละไว้ยกขึ้นนั่นแหละนิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งคุมไว้ คุมไว้ยืนดีมวยไทยแล้วตอนนี้มวยไทยแล้วมวยไทยแล้วมวยไทยแล้วยืนนิ่งๆนิ่งๆต่อเยอะแล้วนิ่งคุมไว้ ยกขึ้นอย่างเดียว
ไม่มีกระดิ่ง
ยกขึ้นอย่างเดียวยกขึ้นอย่างเดียวทีมปั๊บดีคุมไว้ยกขึ้นเดียวปั๊บโอ้ยหมดยอก
ตอนนี้
ดี
ขวา
ดี
ไม่พร้อมแน่เลย
ดีขวาก่อนตั้งสนับก่อน
ยก นั่นแหละยก
มาแล้วมาแล้ว
พลิกไป
ไม่ได้จุกยก
ปึ๊บ ขยับไว้ขยับไว้ตรงนี้พลิกได้
แรงกว่านี้ยก
ยัง เปลี่ยนด้านนะ
ยก
พลิก
ไม่เท้ายก
ขยับไว้ ข้างนี้
ยก
เดี๋ยวก่อน จับอย่างนี้เลย
แรงกว่านี้ซ้ายตรง
พลิกไป
แรงกว่านี้ แรงกว่านี้
พลิกไปปึ๊บ ดี พลิกด้านนี้นะ
แรงกว่านี้
ปั๊บ
นี่มันยันแล้วนี่หมดแรงแล้ว
ดี ยืนดีเข้าใจแล้วยืนดี
ใจดูจังหวะที่
การมวย
ยก แรงยก
โอ้ยข้างนี้ก่อน
ลงไปแล้ว
โอ้ย
ไม่ต้องเอาขามาข้างหลัง
ดี
ยกขึ้นเลย
ไม่ต้องแรงเอาให้ถูกโอ้ยเอา
ยกครับ
ปึ๊บ
เอาขาไปข้างหลังดิ
โอ้ยดี ขยับไว้โอ้ย
ยืนอย่างเงี้ยปั๊บอย่างเงี้ยแต่หนูเอาขามาข้างหลังก่อนแล้วก็
กาดนั่นแหละ โอ้ย
ยกขึ้นเสียงถีบเลย
ปึ๊บ ดี
ขาซ้ายอยู่หน้าทีนี้
ขยับไว้โอ้ย
ขาขวาอยู่หน้าทีนี้ยก
ปึ๊บ
เอาไปข้างหลังที
เร็ว
หนูไม่ต้องขยับขาขวาจะยกขึ้นเฉยๆนะไม่ต้องขยับ ทีนี้ปั๊บยกเลย
เร็ว
เดินหน่อยนิดนึงกัน
ทีนี้พลิกมาได้แล้วนี้ใช้มือปัดนะทีนี้ผมจะยับ
ลงหน้า
เอาใหม่
ยก
การมวยกัน
วางลงที่เดิมวางลงที่เดิม
ผมจะยับไป ใกล้
ไม่ต้องก้าวมานี่ก้าวมาแล้วนะ
ยืนใกล้ๆกันแหละ
ยก
ยับแล้วพลิกนะ เอามือนี้ปัด
ลงที่ไม่
ยับไป ปัด พลิกไป
ดี
ทีนี้ผมจะต่อยหมัดนี้นะแล้วหมัดนี้ปัดนะแล้วก็พลิกไป ข้างนี้แหละ
ไม่
เอาหมัดนี้ปัดปึ๊บพลิก เตะแล้วลงเหมือนเดิมยืนดี
พักก่อนได้
ยืนดี โอ้ยอยู่ตรงนี้แล้วนะ ผมจะต่อยหมัดนี้นะ แล้วหมัดนี้ปัดนะหมัดหลังนะปัด ดี เดินดีอะไรผมจะต่อยหมัดนี้นะ ปัดหลังปัดนะปัดปั๊บ ดีปัดแล้วดึงขาขึ้นไป
ดูจังหวะ
ไปยังไงก็ได้ อะไร หมัดหลังปัดได้หมัดหน้าก็ปัดได้ยืน
ดี
ถ้ายืนอย่างนี้เนี่ย ซ้ายกับขวาใช่ป่ะ
จุกนะ
ขวาซ้ายใช่ป่ะ
เนี่ยจุกนะ
ซ้ายขวาจริงก็จะยับหมัดหน้า ยับหมัดหน้าหมัดหน้าปัดเลย
แต่จะยืนเหมือนเดิม
ผมยับอีกปั๊บปั๊บ
ฉีก
ยืนดิ
ช้าๆเดินเข้าไปเหมือนเดิม
โอ้ย
ไม่ต้อง
ขึ้นหลังไปปัดให้หลุดไปเลย
ให้มันตาม
ปั๊บปัดให้หลุดไปเอ้าปั๊บดี ปัดให้หลุดไปเลยปั๊บ ปั๊บ ขาขึ้นหลังด้วยปั๊บขาขึ้นมาหลัง พร้อมที่เตะ ยืนดิ อ๋อ ปั๊บ ปั๊บเยืนดิ ซ้ายกับขวาเนี่ย ปั๊บ ปั๊บ มือเดียวปัดมือเดียวมือหน้าแหละ จะยับมือตรงหน้าปัดเลยปัดแล้วยกตัวลง ปั๊บดี นี่ นี่ โอ้ย ปั๊บ โอ้ย ปั๊บโอ้ย โอ้ย ปั๊บโอ้ยขยับเร็วด้วย ขยับเร็ว บิดไหลบิดไหล เย็นดิขาเย็นดิ โอ้ย ทีนี้ซ้ายกับขวากันไว้กันไว้ ซ้ายขวาเลย ทีนี้ถ้าเขาต่อยหมัดนี้ หมัดนี้ไม่ถนัดแล้วทีนี้เราเตะหน้าเอาหมัดนั้นปัด หมัดนั้นปัดเย็นดิ
เอาปัดสองเขา
หมัดนี้ปัดแล้วทีนี้ ปัดปั๊บขึ้น ปั๊บ
เมื่อยครับ
หมดแรงยัง โอเค
หนึ่งครับหนึ่งได้อยู่บูได้อยู่ขออีกชุดขออีกชุด
ครับ พร้อมครับตัว
มา เก้า
ครับ ครับนี่ขยับไว้ขยับไว้ขยับไว้
เก้า
ปั๊บปั๊บนี่ยกไปศอกขึ้นหน่อย บิดด้วยนะปั๊บปั๊บนี่บิดด้วยบิดขาด้วยบิดเอวบิดสะโพก ตามอง
เก้า
ปั๊บปั๊บนี่ขยับไว้ขยับไว้ยกไปศอกหน่อย ปั๊บ ขาบิดด้วยขยับด้วย
ถอยหลังก็ถอยเร็วมาก ตอนเก้าเขายังไม่ก้าวขาซ้ายหน้ามาเก้า
ปั๊บปั๊บ นี่ตรงตรง
เก้า
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บนี่ ตัวไม่ต้อง โน้มไป ตรงตรง
ได้แล้วสองศอกครับ
ตรง
ศอกงัดครับพี่ทิ้งศอกงัดครับเปลี่ยนเป็นศอกงัดทีนี้
พัดมาลา
พัดมาลานะเก้ามาหนึ่งสองนะ
ธรรมลาซ้ายขวา
พัดมาลาซ้ายขวา
ยืนดิ ก้าวมาก้าวนะ
หนึ่งสอง
ปั๊บขาหลังปั๊บก้าวตาม ไม่ต้องแซงขาหน้ายืนดิจับไว้ก่อน
ยืนอยู่ยืนอยู่ยืนอยู่หมดแรงแล้วเหรอ
มือบล็อก
หมดแรงยัง เอาทีนี้เป็น
งัดขึ้นมา
ทัดมาลานะทัดมาลานะ
สุดเลยงัดขึ้นสุด
ตัว ตรงนี้
ขาหลังปึ๊บถ้าศอกหลังก็ขาหลัง นี่แหละตามองตรง
ดี สวย เนื้อสองหลัง
เราก็ป้องกันได้นะ
ขาซ้าย
เราก็ป้องกัน ตัว
งัด ตั้งศอกดีๆนะยืนจะเอาอย่างนี้นะ
ปั๊บ ปั๊บนี่ขามองผมไว้
ตัวถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยมาถอยมาหน่อยมาถอยมาหน่อยมา ถอยมาหน่อยนึงถอยมาหน่อยนึง เตรียมตัวนะงัดซ้ายงัดขวานะขาซ้ายอยู่หน้าก่อน เก้า
ก้าวมา ปั๊บ
เตรียมเท้าไว้เตรียมเท้าไว้
ตั้งไว้
เก่งย้ำไว้
ตั้งไว้ก่อน
เก้า
อ้าวปั๊บ
งัด
ไม่ต้องมาลงตั้งไว้เลย
นะงัดขึ้นเฉยผมอย่างเงี้ย
มือตั้งไว้เลยบล็อกไว้เลย
เก้า
ก้าวมา
นี่
มือนี้บล็อกไว้
เก้า
ลองก้าวมาดิก้าวมา ปั๊บ แหละมือบล็อกไว้บล็อกไว้ข้างนี้ข้างนี้ก็บล็อกไม่ตก
หนึ่ง มือด้านนี้ ทีนี้สี่ศอกนะงัดสองฟันสองนะหนึ่งสอง
คือมือนี่ไม่ตก นะ บล็อก
สาม
คือบล็อกอยู่ตลอด
สี่นะ
นะ
โอเคที่ซ้อมนิดนึง
มือไม่ตก ยืนดิ ก้าวมาดิก้าวมา
สาม
ปั๊บนั่นไงตกเห็นไหม
ยืน สาม
มือไม่ตกเลย
สี่
ขายืนดิ
ขาดีๆขาดีๆขายืดเข้ากันไม่เอา
ก้าวมา
เตรียมตัว
เนี่ยยังตกยังตก
ถอยมาถอยมานี่ถอยมา
ไม่ตกเลยแนบไปเลยแนบไปเลย
มาถอยมายืนลงมา อย่าให้พักแล้วอย่าให้พักแล้ว
ตัว มาเอา
เตรียมตัวนะสี่ศอกนะเก้า
ปั๊บปั๊บฟัน ฟัน
อย่าจ้าถึงมือโค้งไว้
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บนะ
ช้าเตรียมตัวเก้า
ยืนดีๆเอา
ปั๊บ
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 ปั๊บนี่ขยับไว้ขยับไว้ขยับไว้
ตัว
ขยับไว้
ขาการมวยลุก
ก้าวมานะเอา
เก้า ปั๊บ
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 ปั๊บปั๊บ
ปั๊บ
ปั๊บนี่เริ่มดีแล้วนี่จังหวะนี้จังหวะนี้ได้
หัวไหล่ใช้หัวไหล่นะใช้หัวไหล่นะ
ขายืนดี
สมาธินิดเดียว
เก้า
ก้าวมา
ปั๊บ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ปั๊บ ปั๊บ
ปั๊บนี่จังหวะได้น้ำหนักได้ยืนดีก้าวมานะ
ปั๊บ เก้า ปั๊บ
ปั๊บปั๊บปั๊บดี
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บมืออย่าหล่นมืออย่าหล่นมือไม่หล่นนะมือต้องไว้
อย่าเอียงอย่าเอียง ซ้ายไม่เอาตัวตรง ปั๊บหัวไหล่ยกไปศอกขึ้นไปศอกขึ้นหน่อยนึง
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
กดลง
เก้า
เอ้า
ปั๊บ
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 ปั๊บปั๊บขาก้าวด้วยศอกหลัง
ปั๊บ ปั๊บ ดี
เอามาก้าวมาดิ ปั๊บ
เอากลับไหมเอากลับไหมกลับไหมเอากลับไหมเก็บการไหม
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บมือขาหลังก้าวด้วย
เปลี่ยนก็ได้
เอากลับเก็บการไหมเหนื่อยยัง
ให้พักก่อนดีกว่าให้พักก่อน
สอง
เหนื่อยเหนื่อย
ปั๊บ
ไหมเอา
นอน
นั่งลงสัก10 ทีก่อนนะ
นั่งลง10 ทีก่อน
นั่งลงสัก10 ทีก่อนนะ